สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ จะมาเก็บ ขามเทศ เก็บไปพร้อมหดน้ำไปพร้อมครับ เดี๋ยวเวลาเก็บแล้ว โอ้หมากนี่นกกิน ก็จะเก็บไปพร้อมหดน้ำไปพร้อมแล้วครับมื้อนี้ ได้เวลาแล้ว เพิ่งต่อท่อเสร็จเมื่อกี้ครับท่อแตก ครับ ต่อเสร็จ เดี๋ยวไปติดเครื่องกันครับ เดี๋ยวได้มาเก็บต่อเลย หดน้ำพร้อมเก็บพร้อมครับมื้อนี้ มาครับเก็บครับ ตัดเครื่องแล้วเรียบร้อย เก็บ โอ้ พวงนี่ สวยครับนี่มากนี่ เก็บง่ายๆครับไม่สูงครับ นี่เก็บได้ครับนี่ ท่านก็ใส่ตัวซอยครับ นี่ตัวช่วย เรียบร้อยล่วงแล้ว อากาศเย็นๆครับเช้านี้ แดดเริ่มออกแล้ว นี่ก็สวยครับ นี่ครับนี่ก็สวยครับเก็บได้แล้วครับ พอได้อยากได้กินครับ พอได้ค่าขนม อ่าครับโอ้นกกินเบิดพุ่นอ่ะ นกนี่ก็ได้เนาะ กินดีจังเลยนกเนี่ย นี่ถ้า ปล่อยไว้นี่เรียบร้อยแล้วนี่เศร้านี่ เอาไปกินอีกแล้วนี่ โอ้โหนี่กินบ่เหลือซาก นี่สวยครับนี่ นี่ก็สวยครับนี่ นี่ แบบนี้นี่ถ้าปล่อยไว้เรียบร้อยเลยนี่ ต้องเก็บครับ สวยๆครับนี่ ตำๆครับ ไม่ต้องได้สอย มื้อนี้ลมบ่แห้งครับบ่มีลมมื้อนี้ นี่ก็สวยครับเก็บได้นี่ นี่ก็สวยเก็บได้คือกันนี่ สีชมพู มาครับ มาสลับท่อครับ เปิดวาล์วน้ำ ปึ๊บ ไปแล้วครับ โอ้โห พุ่งปืดเลย ปิดวาล์วครับที่นี่ โอ้ยหญ้าครับบ่มีเวลามาตัดเลยครับ นี่เอายามาฉีดครับมัน ฉีดบ่ได้ครับถ้าเป็น เป็นดอกเป็น หมากแล้ว มันลั่งยาครับ ผมเลยมาลองมึงโอ้บ่เข้าทา เลือกฉีดครับต้อง ตัดอย่างเดียว ปิดวาล์วกันครับ เนาะเนี่ยเนี่ยเนาะนี่ นี่ ไป
เห็นอยู่
อ่าเรียบร้อย
กัดออกดิ
เนาะ เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีเอาดีดิ
นี่อีกอะ เนี่ย
โอ้สุดเลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ข้างในมันแดงเลย
เออข้างในมันแดงนี่อีกอะ นี่
โอ๊ย
นี่ เร็ว
โอ้ยพี่ถึง
โอ้ย เอา มา
อันนี้หำ
เว้ย
สามหน่วย
เนี่ย เยี่ยมมาก เก็บมา ฮะ ไปพระธาตุ เอาครับเก็บเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเข้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวไปตัดแต่งอยู่บ้านครับ ตัดแต่งอยู่บ้านเสร็จแล้วก็นำส่งคือเก่าครับ ปลายทางอุดรธานี ครับวันนี้ได้เพิ่มนิดหน่อยครับนี่ ถึงบ้านแล้วครับ เรียบร้อยครับ ฝากติดตามเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ต่อไปก็จะเป็นการตัดแต่งหนวดครับ ตัดแต่งหนวดแล้วก็จะจัดทรง ได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับมื้อนี้ ไปแล้วครับ
ขอเปิดบ้าน